Make me feel so.
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HallCoolGamer กันอีกเช่นเคยนะครับ ก้าวนี้เราอยู่กันในเกม Zone4 Extreme นะครับทุกคน อ่ะ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากครับผมทุกคนมันก็มี อัพ patch เข้ามาใหม่นะครับผมก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับผมก็รู้สึกว่าวันนี้น่าจะมีการอัพ patch ใหม่เข้ามานะครับผมเดี๋ยวเราต้องมารอลุ้นกันครับว่า patch ใหม่นี้เขาจะเอาอะไรเข้ามาบ้างนะครับผมทุกคนอ่ะก็เดี๋ยวผมขอย้อนไป patch เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก่อนนะครับผมว่าเขาเอาอะไรเข้ามาบ้างนะครับ ไปดูกัน
A few moments later.
เราอยู่กันในหน้าเว็บไซต์เขานะครับผมทุกคนก็ นี่ครับผมก็วันที่2สิงหานะครับผมได้มีการอัพ patch ลิงเข้ามานะครับผมอันนี้ผมมาพูดย้อนหลังนะครับผม ก็คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่ลงเมื่อวันอังคารก็วันที่8เดือน8นะครับผมทุกคนก็จะมีการอัพ patch เข้ามาใหม่ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า patch นี้จะมีอะไรมาใหม่กันบ้างนะครับผมทุกคนอ่ะแต่ก่อนจะไป patch ใหม่ผมต้องขอพูด patch นี้ก่อนนะครับผม patch เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับจะได้เข้าใจตรงกันนะครับทุกคน โอเคครับผมก็มีการเปิดระบบ Custom Mix นะครับผมผสมครับ Dr. K นะครับผมนี่ดูทุกคนผสม ถ้าผสมนะครับผมก็จะเป็นพวก Legend Galaxy นะครับผมก็ประมาณนี้ Legend Galaxy ก็เขาเอาเข้ามานะก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมทุกคนแต่การผสมนี้ไม่ใช่เรื่องยาก ไม่ใช่ดิไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับทุกคนไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเพราะแบบว่า คนก็แบบผสมก็แบบติดบ้างไม่ติดบ้างก็คืออยู่ที่ดวงอ่ะเอาไว้ง่ายดวงดีก็ดีดวงไม่ดีก็เจ๊งนะผมบอกเลยก็จะมีการผสมแบบว่าใช้ขอบ อะไรนะขอบฟ้าขอบเขียวก็ผสมได้เหรอทุกคนแล้วก็ขอบทองนะครับผมไม่ต้องผุงพวกขั้นแบบ advance หรือพวก rare อะไรพวกนี้นะครับทุกคน นี่ครับผมผสมได้ก็จะมี ก็ตามที่เราได้เห็นตามรูปนี้ครับทุกคนก็ทุกคนน่าจะรู้กันแล้วแหละผมคิดว่านะ ก็มี Overlord นะครับผม Black นี่ Legend คือแบบว่า เอาเข้ามาก็คืออยากได้อะใครๆก็อยากได้แล้วคือเอาไปปล่อยนอกตลาดก็คือถือว่าแพงนะประมาณหมื่นกว่าๆนะถ้าผมจำไม่ผิดหมื่นหรือ8-9 พันประมาณนั้นนะครับผมคร่าวๆนะแล้วก็จะมีนี่ครับผมเขาได้มีการสุ่มไข่ Monkey King เข้ามานะครับผมเป็นการสุ่มไข่ rare นะครับผมของ ชุดลิงวูคองว่าง่ายหรือวานอนนะทุกคน นี่ครับ rate การออกก็เป็น rare 5% นะครับ ก็ unique ก็จะเป็น 30% นะ เป็นอื่นก็65% นะครับก็ที่เก่าที่ผมเปิดมาก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอื่นๆแล้วก็ตามด้วย unique นะ rare ก็คือออกค่อนแค่ 5% เองคือยากอยู่นะทุกคน นี่ครับผมก็ตามนี้เลย unique ส่วนใหญ่ที่จะออกกันประมาณนี้นะครับ ก็เซตของลิงนะวูคองนี่ต่อไปก็จะเป็น rare นะที่จะออกมา นี่ คือแบบใครๆก็อยากได้กันอ่ะ นี่นะครับผมแล้วก็จะมีระดับ Legend นะ แต่ว่า Legend ไม่มีการแบบเปิดไข่ได้นะต้องเอาผสมกันนะครับผมคือเอาตัวเจ้าตัว rare กับ rare ผสมกันนะครับ2ชิ้นส่วนอย่างถุงเท้าก็ไม่ใช่ดิรองเท้าก็ผสมกันนะก็ rare ก็จะเป็น Legend นะ ก็จะมี ยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งก็ได้ไปแล้วนะระดับ Legend ของลิงครบเซตนะทุกคนก็ผมขอไม่เอ่ยชื่อแล้วกันก็ใครรู้แล้วก็ เงียบไว้หรือว่าคอมเมนต์บอกผมก็ได้นะผมรู้แล้วอยู่นะทุกคน ก็เขาเพิ่งได้เมื่อวันเสาร์หรือวันอาทิตย์เนี่ยแหละที่ผ่านมาทุกคน Legend ลิงครบเซตยูทูบเบอร์นะทุกคนดังอยู่เลยพอสมควรนะครับอ่ะแล้วก็จะมี Ultimate นะที่ยังไม่มีใครได้นะครับทุกคน ก็ตอนนี้ก็มันถ้าเกิดว่าคือได้ Legend มาถ้าเกิดเขาตี ก็คิดว่าก็มีแตกอะถือแตกแน่ๆ ก็คือ Legend ไม่ใช่ Ultimate นี่คือยากสุดนะทุกคน ออกยากมากผมบอกเลยแต่ก็คือต้องท้อคือหมดไปหลายเยอะแล้วทุกคน โอเคครับผมก็ ประมาณคร่าวๆก็มีประมาณนี้นะครับทุกคนก็เดี๋ยวเรากลับเข้าไปในตัวเกมกันเลย
A few moments later.
โอเคครับผมทุกคนก็ตอนนี้เรากลับเข้ามาในตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกคนอ่ะ ก็วันนี้ผมจะมาทำการผสมให้ทุกคนได้ดูกันนะครับว่า rate ในการออกว่าผมจะแตกจะได้พวก Overlord หรือว่าพวก Galaxy หรือเปล่านะทุกคนก็เรามารอลุ้นพร้อมๆกันนะครับ ผมจะผสมเป็นพวกขอบฟ้าอย่างเดียวล้วนๆเลยทุกคน ตอนนี้ผมมีอยู่ ไม่เท่าไหร่ไม่กี่ชิ้นนะทุกคน ผมไม่แน่ใจว่าพวก เครื่องประดับนี่มันผสม มันจะออกหรือเปล่าหรือว่ายังไงนะผมต้องลองดูทุกคนผมก็ไม่สุ่มอยู่ไม่กี่ครั้งเองนะมันต้องใช้คิวบิกนะครับทุกคนเจ้าตัวกล่องปริศนานี้นะครับผมในการผสม ก็ M 10 อันก็ใช้ด่างละอันนะ ก็10 อัน 10 อันก็20เอาแค่10พอทุกคน ผมว่ามีสิทธิ์แตก ปะเดี๋ยวเราเดินไปกันเลย ก็มีพวกผสมที่จะผสมกันดรเคก็จะอยู่ทางนี้นะทุกคน ก็คนน่าจะรู้กันเยอะๆแล้วนะนี่แล้วก็จะมีพวกดูเห็นปะก็จะตั้งร้านขายกันนะทุกคนนี่เห็นปะราคาก็อยู่ที่ ขอบฟ้านะทุกคนเครื่องประดับนี่ นี่หน้าอ๋อ ผม ขายกัน นี่ชุด โอเคก็เดี๋ยวเราผสมกันเลยราคานี้ผมซื้อได้อยู่แล้วทุกคนไปกัน นี่ครับผม custom mix เอาอะไรก่อนดีขอบฟ้าเสื้อก่อนละกันเสื้อผมก็อยากรู้เหมือนกัน10 อันทุกคน ไปครับ คือไม่ได้แน่นอนแตกยังไงก็แตก ผมชัวร์เลย ผสมยังไงก็แตก ขอบฟ้าเพราะว่าขอบฟ้ามีคนเคยได้นะทุกคน นี่ผสมไป10 อัน คือถ้าไอฮอนมันได้ก็คือดวงอ่ะก็คือโคตรโคตรจะดีอ่ะ นี่แตกเยอะ โอ้โห แตกฉ่ำ แตกหวานฉ่ำเลยทุกคนแตกอีก ผสมน้ำเหลวเอาผม ผมยังเนี่ยเดี๋ยวเกียร์เนี่ย เหลือ3อันทุกคน เอาเป็นถุงเท้าถุงเท้าอ่ะ ถุงเท้าถุงเท้า ตมอีก แล้วไอฮอนมันแตกไง ในอันสุดท้ายแล้วมั้งล่ะผมดูตรงใช่แน่นอนโอเค ก็คือ อันละกล่อง 50,000 ก็โห10 อันก็ 500,000 นะทุกคนก็20 อันก็ 1M นะ ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ แต่โอเค ไม่เหลืออะไรเลยอ่ะเดี๋ยวผมลองขอบฟ้าผมดูขอดูขอบทองก่อน เอาเป็นขอบทองพวกมันต้องพวกอะไรนะ ผมจำชื่อไม่ได้นะ นี่อ๋อนี่ขอบทอง Adventure นะลองดู Adventure ดิ Adventure เอาปรับ อ้าวพิมพ์ผิด โอเค อ่ะเดี๋ยวผมลองขอบทองดูว่ามันจะมีไหม โหดูขอบทองเขาขาย9999999เฮ้ย ขอบทอง นี่ขอบทองก็จะเป็นพวกแรนะครับผม ราคาใช้ได้โอ้โห ต่างกับพวกขอบฟ้าทุกคนเห็นปะ ขอบฟ้าเขาปล่อยแบบ ราคาตลาดคือตอนนี้คือต่ำมากทุกคน ดูดิโอ้โหวันนี้สูงเริ่มสูงแล้ว ล็อก มาดูล็อก คือ แบบว่ายังไงดี โอ้โห อันนี้เขามาผสมแล้วก็บวกกันนะผมดูไล่ดู แบบ โอ้โหดู ยัง 1M ทุกคน โอ้ สุดจัดประหลัดบอก โอ้โห โหเยอะจังขอบทองหมดแล้วมั้งเนี่ย ขอบทองผมไม่รู้ว่าเรทในการออกมันเท่าไหร่ทุกคนว่ามัน ดวงมันยังไงอ่ะทุกคนขอบทองอ่ะ คือใครเคยผสมก็บอกผมด้วยนะนี่ขอบทอง โอ้แล้วดูราคาอย่างสูงทุกคน ฉีกฉีกราคาแบบฉีกเลยฉีกเลยฉีกหลักแสนนะทุกคน โอ้โหมาผมเปิดให้ดูเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวผม ลอง ดูก่อน ผมขอแบบถูกๆเลย เมื่อกี้ผมเห็นนะ 9,000 มั้ง นี่ไง 9,000 น่าเดี๋ยวว่าทำไมคนไม่ซื้อกัน เดี๋ยวผมลองผสมอีกสักชิ้นหนึ่ง ชิ้นสุดท้ายและท้ายที่สุด คือมันอยู่ที่ดวงนะผมคิดว่านะทุกคน ดวงทั้งนั้นอ่ะ คือใครดวงดีก็ดีเห็นป่ะเพราะว่าไม่งั้นเขาไม่เอามาตั้งขายกันหรอกทุกคน คือแบบว่าเขารู้ไงว่ายังไงก็ไม่ได้ครับผม ติด ขี้เกียจเดินผมขี้เกียจเดินแล้ววะทุกคน กินราคาจัด โอ้โหกินมา 4,000 นะ อ่ะอุดหนุนไป 4,000 เพราะว่าไอ้ฮอนขี้เกียจเดิน ไปครับ คือเอาอย่าผมย้ายเซิร์ฟดีกว่าย้ายเซิร์ฟ ย้ายไปท้ายๆแล้วโหลดโอ้โห60เยอะเอาไปไม่มีคนเลย49ไอฮอนเดินอีกจะเดินละ ของผสมนี่มันมีทั้งเก่าทั้งใหม่นะทุกคน ก็คือต้องมารอลุ้นอีกอะ rate ราคานะ ถ้าเกิดว่าใครสุ่มได้เก่าก็ต้องราคาจะตกนะทุกคน ไอ้ด็อกเตอร์ไม่มีคนเลยว่ะตั้งร้าน ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ไปครับ อ้าวมีอันนึงเหรอ โอเคอันสุดท้าย เอาอะไรดีทุกคนเขียวไหม เขียวกับฟ้าเลยแล้วกันถุงมือเหรอผมมีปะถุงมือ หัวดิ มั่วๆเลย เนี่ย เรียบร้อยทุกคนผสมยังไงก็ล้มเหลวนะครับผมก็ ประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปวันนี้นะทุกคนก็ใครอยากผสมก็ลองดูกันได้นะผมคิดว่า ยังไงก็ไม่รอดอยู่แล้วนะครับทุกคน ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะก็ใครจะผสมก็ขอให้ดวงดีๆดวงติดๆนะทุกคนนะครับผม โอเคครับผมทุกคนถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง HallCoolGamer กันด้วยนะครับผม ก็ วันนี้ก็เรามาลุ้นกันครับว่าไอเทมไม่ใช่ดิ ทางค่ายเขาจะเอาอะไรเพิ่มเข้ามานะครับผมการอัป patch เข้ามาใหม่ในครั้งนี้นะครับผมเดี๋ยวเรารอลุ้นไปพร้อมกันตอนเย็นเลยครับผมทุกคนก็สำหรับนี้ HallCoolGamer ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับไปแล้วครับผม
Tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me.